สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมปัญญพัฒน์สวัสดิ์นาทีนะครับ
อุ้ยพรทิพย์จันลอยค่ะ
ก็พวกเราสองคนนะครับ จะเป็นตัวแทนกลุ่ม OFC Club นะครับ พาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหลังในการทำงานของพวกเรานะครับ อันนี้คือเบื้องหลังคืออะไรครับคุณอุ้ย
อันนี้คือเสื้อผ้าที่ทางเราได้รับได้รับบริจาคมาจากท่านผู้ใจบุญนะคะ ที่ร่วมบริจาคให้เรามาได้มาเรามาค่ะ
อ๋อ อันนี้คือทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
อ่าทั้งหมดเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วเรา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 ก็จะนำมาคัดแยกอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อนำส่วนหนึ่งไปขาย แล้วก็อีกนำส่วนหนึ่งไปบริจาค เช่นเป็นเสื้อกันหนาวนี่ซึ่งทางเราจะจะไม่ขาย
ครับ
เราก็จะพาไปบริจาคให้น้องน้องๆที่โรงเรียน
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเสื้อกันหนาวเนี่ยพวกเราจะเอาไปจะคัดแยกไว้ไปบริจาคให้กับเด็กๆใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นมีข้างหลังมีผ้าห่มด้วยนะครับ
หนองห้างเขตพิษณุโลกค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วแล้วเสื้อผ้าเราแยกยังไงว่าตรงไหนเราจะเอาไปขายเราจะเอาไปขายที่ไหนอะครับ
อ๋อเสื้อผ้าเราจะแยกโดยการถ้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นที่ไม่เหมาะกับน้องๆข้างบนที่โรงเรียนเราก็จะเอาไปขาย แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าเช่นชุดเช่นชุดนักเรียนเสื้อกันหนาวผ้าห่มอะไรที่ได้รับบริจาคมาเราก็จะเอาไปเราก็จะเอาไปนำไปบริจาคที่โรงเรียนให้ชาวบ้านหรือว่าให้เด็กนักเรียนค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเรามีการรับบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของเหลือใช้จากคนในเมืองนะครับ และก็ได้นำบางส่วนไปบริจาคแล้วก็นำบางส่วนไปขายเพื่อเราขายเอาเงินไปทำอะไรนะครับคุณอุ้ย
อ่า ขายเพื่อที่จะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำเป็นเสื้อโครงการ แล้วก็แล้วก็อย่างอย่างที่ที่ใส่นะคะแล้วก็แล้วก็นำมาจำหน่ายต่อเพื่อระดมทุนในการสร้างโรงเรียนนะคะ
อย่างอย่างที่อย่างที่คุณอุ้ยใส่อยู่ใช่ไหมฮะอืม
ซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนของเราก็ยังขาดแคลนเงินทุนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
อืมขาดอยู่เยอะไหมครับ
อ๋อก็ขาดอยู่เยอะค่ะ
อืมถ้าอยากถ้าท่านผู้ชมอยากจะร่วมสมทบทุนต้องทำยังไงครับ
อ่าตอนนี้เราก็จะมีการรับบริจาคเป็นเงินนะคะอ่าแล้วก็มีอ่าแล้วก็ อ่าจำหน่ายเสื้อโครงการตัวละสองร้อยค่ะ
อ๋อถ้าบริจาคเป็นเงินต้องบริจาคที่ไหนเอ่ย
เพื่อ อ่าเราก็จะมีหมายเลขบัญชีตามหมายเลขบัญชีขึ้นหน้าจอเลยค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นขึ้นหน้าจอที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยนะครับอ๋อ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมบริจาคเสื้อผ้าของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้ทางโครงการของเราตอนนี้ได้ปิดรับบริจาคเสื้อผ้ามือสองแล้วค่ะ
ปิดรับเสื้อผ้ามือสองแล้วใช่ไหมครับ ก็ยังคงบริจาคได้อยู่นะครับ
อ่าใช่
แต่ว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองนี่ไม่ได้รับแล้วนะครับเพราะว่า
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่รับแล้วค่ะ
เราจะขายไม่ทันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆโครงการหนึ่งนะครับ แล้วก็กลุ่ม โอเอฟซี ครับขอกล่าวคำขอบคุณสำหรับผู้บริจาคทุกๆท่านนะครับ เสื้อผ้าบริจาคของท่าน แล้วก็เงินที่ท่านบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างมาทางกลุ่ม จะนำไปซ่อมบำรุงโรงเรียนบ้านหนองห้างนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับโครงการทำความดีถวายพ่อหลวง ขอบคุณมากครับ